สวัสดีครับทุกคน เรากลับกันมาอีกแล้วนะครับใน part นี้ ตามคำสัญญาที่ได้ให้ไว้นะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือที่คลิปที่แล้วทำระบบรดน้ำอัตโนมัตินะครับ แบบอนาล็อก วันนี้มาทำแบบดิจิตอลกันเถอะ เออเราทำแบบดิจิตอลกัน <laughs> โอเค โค้ดในวันนี้นะค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็ซับซ้อนกว่า อันที่แล้วเยอะนะ นะ เดี๋ยวผมอาจจะทิ้งโค้ดไว้นะครับจะทิ้งโค้ดไว้ในใต้แบบ description นะ เพราะมันยาวมากนะ แต่ว่าสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากท้าทายตัวเองนะอุ้ย อยากเก่งอ่ะ อยากเก่งกว่านี้แบบไม่อยากคัดลอกโค้ดละ ก็นั่งเขียนได้นะ มานั่งเขียนแล้วไอเดีย อย่างน้อยมันก็จะแบบมีความแบบว่าได้อะไรซึมซับมา มากกว่าการcopy โค้ดมาเลยนะ มันก็จะไม่เห็นอะไรสักอย่างนะ เป็นโค้ดสำเร็จรูป ประมาณนี้นะ ที่โค้ดที่ผมเขียนเสร็จเรียบร้อย จะมีประมาณนี้ แล้วก็ส่วนที่ต้องเพิ่ม ก็จะมีESP ทุกคนคงรู้วิธีใช้กันอยู่แล้วเนาะ วิธีการแบบเอาlibrary เข้า วิธีการเอาลิงก์นี้เข้า โอเค ทุกคนน่าจะมีเป็นของตัวเองอยู่แล้ว หรือถ้าใครไม่รู้นะครับ กลับไปดูคลิปแรกได้ คลิปแรกเลยของผมนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย library ที่สำคัญนะ ก็จะมี Wi-Fi Blynk แล้วก็ ESP แล้วก็มี RTC นะ โอเค RTC ที่ผมใช้นะครับ จะเป็นเหมือนกับอันที่แล้วเลย นี่ จะเป็นเหมือนกับคลิปที่แล้วเลย แต่สำหรับใครที่มาใหม่ดูได้ จะมีนี่ใช้ RTC by Makuna นะครับ แล้วก็วิธีใช้ก็กดที่ไฟล์ แล้วก็เลือกหานะครับคำว่า RTC by Makuna ของผมใช้ 1302 นะครับ เป็นแบบเวอร์ชัน Simple นะ กดเข้าไป แนะนำให้ใช้เป็นผมนะ เพราะว่าถ้าใช้ตัวอื่นอะโค้ดอาจจะเปลี่ยน โค้ดอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใช้แบบผมเถอะนะ แล้วก็ส่วนของ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi กดเลือกที่ตรงบอร์ดนะครับ board Manager แล้วก็กดตรง Wi-Fi นะครับ แล้วก็เลือกอันนี้ ส่วนBlynk นะครับ Blynk มาตรง Library ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ Blynk ไปเลย ไม่มีอะไรมาก แล้วก็โหลด 2 อันนี้นะครับ โอเค ตามนี้ ในส่วนของโค้ดก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็มี pin อันนี้ LCD อันนี้ RTC อันนี้ปั๊มก็คือรีเลย์ประมาณนี้นะครับ อันที่แล้วเรามีแบบว่าเป็น pin ปุ่มเนี่ยนะ แต่ว่าอันนี้เราจะไม่ใช้นะครับ เพราะเราจะใช้เป็นแบบดิจิตอลนะครับ สั่งผ่านมือถือ โอเค ก่อนจะไปดูโค้ดตรงด้านล่างนะ มาดูตรงหน้านี้ก่อนเลยดีกว่า โอเค ให้เรานะครับ กดมาตรงหน้า develop zone นะครับ แล้วก็ new template นะครับ แล้วก็ตั้งชื่ออะไรเรียบร้อย ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะ เหมือนเดิมทุกอย่าง โอเค แล้วกด done ไป กด done ไป แต่ว่าผมทำเสร็จแล้วนะครับ ผมตั้งชื่อว่าปั๊มนะ แล้วก็นี่ครับ ตรงนี้คุณจะเห็น เป็นแบบว่า ID กับ name นะครับ ให้มาใส่ตรงด้านบนนี้นะ นี่ เราต้องใส่พวก ID name กับ token นะครับ อยู่ด้านบน library ตัวนี้นะ ห้ามอยู่ด้านล่างนะครับ มันจะไม่รัน มันจะรันไม่ มันจะไม่เห็นนะครับ โค้ดจะ error โอเค ต่อไปเดี๋ยว token code เดี๋ยวผมบอกนะครับ ว่ามันอะไรวะ token code เดี๋ยวผมบอกนะครับว่าไปเอาตรงไหน แต่มาดูตรงนี้ก่อนดีกว่า นี่ครับ คลิปนี้จะไปไวหน่อยนะ เพราะว่าโค้ดมันเยอะ เดี๋ยวคลิปมันยาว โอเค มาตรงหน้า data stream แล้วก็เลือก นี่ กดตรง edit นะครับ เอาจริงของทุกคนเข้ามามันไม่มี edit หรอก มันจะเป็นอย่างนี้เลย โอเค กด new data stream กดอันแรกนะครับ แล้วก็ตั้งตามนี้เลยนะ มี6ปุ่มนะ แล้วก็ pin จะใช้ left จะใช้ v0 R จะใช้ v1 cancel จะใช้ v2 โอเคจะใช้ v3 up จะใช้ v4 down จะใช้ v5 ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะ เปลี่ยนแค่ตรงนี้กับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เปลี่ยนให้ตรงตามนี่เลยนะ เปลี่ยนให้ตรงตามนี้ โอเค ต่อไป ตรง Web Dashboard ความจริงเราไม่ต้องไปเพิ่มอะไรมันก็ได้นะ แต่ว่าคือจุดประสงค์หลักเราของเราก็คือไปทำในแอปใช่ไหม แต่ทำในเว็บมันก็ได้ แต่ว่าปัญหาคือ มันไม่มี button นะครับ มันมีแต่สวิตช์ <laughs> มันก็จะใช้ลำบากหน่อยนะ มันก็ต้องกด2รอบ เพื่อที่จะทำให้โค้ดเพื่อที่จะทำให้หน้า LCD ของเรานะครับ มันออกคำสั่งตามโค้ดที่เราวางไว้ของปุ่มนะ ประมาณนี้ อันนี้ใครจะทำตามก็ได้นะ หรือว่าใครจะไปทำแค่ของแอปก็ได้ แต่แนะนำทำในแอป อันนี้ไม่ต้องทำก็ได้ แต่ใครอยากทำก็ตามนี้นะ เลือกสวิตช์มา6สวิตช์แล้วก็ตั้งนะครับ กดตรงนี้ เลือกเรียงตามก็ได้ หรือจะเลือกอะไรก็ได้นะครับ ให้มันครบเนี่ย กดไป1อันนี้ผมเลือกเป็น right ก็ อันนี้ผมเป็น cancel ก็เลือก cancel นี่เป็นโอเคก็เลือกโอเค ประมาณนี้นะ ตรงนี้ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรนะ ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรเลย อันนี้สีจะเปลี่ยนก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้ แล้วแต่ทุกท่านเลยครับ ประมาณนี้ นี่กดโอเคไป เราจะได้สวิตช์แบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูโค้ดกันก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของวงจรแล้วก็ไปเรื่องของการตั้งปุ่มในแอปนะครับ โอเคโค้ด ผมจะไปไวหน่อยนะ เพราะว่า แบบว่า ไงดี ก็คือโค้ดมันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ยาวนะครับ เดี๋ยวคลิปมันนานเกิน ก็ผมเชื่อว่าทุกคนคงจะแบบ พอมีพื้นฐานนะครับ เกี่ยวกับโค้ดนะ ของส่วนตรงนี้ จะอธิบายเป็นแบบรวมๆแล้วกันนะ โอเค อันนี้คือตอนแรกนะครับ อันนี้คือให้เมื่อรันโค้ดนะครับ ให้ปั๊ม ก็หรือว่ารีเลย์ของเราครับ เป็น fail ก็คือไม่ทำงานนะครับ ให้มันปิดการทำงานก่อน ประมาณนี้ อันนี้ก็คือ ตั้งค่าตัวแปร เป็นหน้า UI ของเรานะครับ สีหน้า UI ประมาณนี้ อันนี้ก็ทำให้มันรู้จักเวลา อันนี้ก็เหมือนกันครับ แต่ทำให้อันนี้คือทำให้มันรู้จักเวลาแล้วก็ แยก เวลาปิดกับเวลาเปิดไอ้หน้า UI เวลาปิดกับเวลาเปิดของเรา ไม่ให้มันแบบว่าตั้งเวลาเหมือนกัน ประมาณนี้ นี้ก็ time selection ก็คือทำให้มันรู้จักเวลาตรงชั่วโมงนาทีวินาทีนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือหน้า manual mode นะครับ ก็คือหน้าที่ เปิดปิดปั๊ม แบบไม่ต้องตั้งเวลานะครับ ก็คือ เราสามารถเปิดตอนไหนก็ได้ ปิดตอนไหนก็ได้ แบบไม่ต้องตั้งเวลาเลยนะ ประมาณนี้ อันนี้คือหน้าของมัน แล้วก็ตั้งให้มันเป็น false นะครับ ก็คือให้มันปิดก่อน นะครับ เพื่อไม่ให้ตอนรันโค้ดอะเพื่อไม่ให้ รีเลย์ของเรานั้นทำงานประมาณนี้ ให้มันปิดการทำงานก่อน โอเค ส่วนของตรงนี้ก็คือตั้งให้ ให้เวลาตั้งเวลานะครับ ให้มันแบบไม่มีเลขติดลบนะครับ ให้มันเป็น0เริ่มต้นที่0แล้วก็ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตามที่เราตั้งไว้ว่าให้ limit มันเท่าไหร่ ให้เลขสูงสุดของมัน เลขสูงสุดของมันเท่าไหร่ ประมาณนี้ อันนี้ <coughs> เป็นตัวของหน้า UI นะครับ หน้า UI ครับ มีตามนี้ อันนี้หน้า UI แรกของเราก็คือเป็น แสดง วันเดือนปีแล้วก็ ชั่วโมงนาทีวินาที ของ ชีวิตจริงของโลกจริง เหมือนเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งเลยประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ตั้งก็คือดูสถานะว่าปั๊มเราตอนนี้ทำงานหรือว่า มีการทำงานอยู่ ประมาณนี้ครับทำงานหรือไม่ทำงานอยู่ ปั๊มนะครับอันนี้เป็นปั๊มจริงนะครับ ไม่ใช่รีเลย์นะ <laughs> โอเค ต่อไปเป็น set on time ครับ ก็คือตั้งเวลาเปิด นี่นะ โค้ดก็ประมาณนี้ ส่วนเซตเวลาปิด เหมือนกับเซตเวลาเปิดเลย set off time เหมือนกันเป๊ะเปลี่ยนแค่ตรงนี้ นะ นิดหน่อย ต่อไปเป็นหน้าmanual menu manual mode ก็คือจะมีคำว่า manual mode แล้วก็ มีหน้าปิดเปิดปิดปั๊มเปิดปิดรีเลย์ประมาณนี้ อันนี้คือตั้งค่า ปั๊มนะครับให้ มันปิด อยู่ตลอดเวลานะ แล้วก็อันนี้ตั้งค่าปั๊ม ให้มัน เอ้ยไม่ใช่ตั้งค่าปั๊มอันนี้ตั้งค่าปุ่มนะครับแบบว่านำปุ่มใน Blynk นะครับเข้ามา นี่นะประมาณนี้ อันนี้ปุ่มโอเคจะได้ใช้เยอะหน่อยนะก็คือเป็นเอาไว้ เลื่อนเวลานะก็คือแบบว่า สมมุติถ้าเราเข้าไปหน้าset on time ใช่ไหม มันจะให้เรา ตั้งเวลาได้แค่ในส่วนของชั่วโมงใช่ไหมแล้วก็ต้องกดโอเคนะเพื่อที่จะเลื่อนไปตรง นาทีแล้วเราสามารถตั้งเวลาได้แล้วก็กดต่อไปก็จะเป็นกดโอเคครั้งต่อไปก็จะเป็น ตั้งเวลาในส่วนของวินาที นะครับ แล้วก็กดโอเคครับคุย ต่อไปครับแล้วก็กดโอเคครั้งหนึ่ง จะ กลับไปหน้า ชั่วโมงนะครับแล้วก็จะวนลูปอย่างนี้เรื่อยๆประมาณนี้แล้วก็ ปุ่มโอเคใช้สำหรับกดเปิดปิดปั๊มนะครับของในหน้าแมนนวลด้วย ประมาณนี้ อันนี้ก็ปุ่มเพิ่มเวลา ปุ่มลดเวลา ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็คือทำให้ ตรงหน้า UI manual นะครับไม่ใช่คำสั่ง ชั่วโมงนาทีวินาทีครับก็คือ ไม่ให้มันใช้คำสั่งร่วมกันกับ set on time กับ set off time นะครับ เพื่อไม่ให้มันปนกันนะ เพื่อให้มันแบบว่าตั้งได้แค่เปิดปิดปั๊มอย่างเดียวเปิดปิดรีเลย์ ประมาณนี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ทำให้ ทุกอย่างใช้งานได้ครับก็คือทำให้ทุกอย่างรัน ทำให้ Blynk LCD RTC รันนะครับ แล้วก็กำหนดพิน ประมาณนี้ ไม่มีอะไรยากอันนี้ก็แค่ทำให้มันลูปวนลูป ให้ Blynk รันตลอดเวลาแล้วก็ให้ Auto Control นะครับ รัน ตลอดเวลาเหมือนกัน ไอ auto control ก็คือแบบว่าเหมือนแบบว่ากดปุ่มในแอป ให้มันกดได้เรื่อยๆ ประมาณนี้ โอเคลืม ในส่วนของหน้า device นะครับ ให้เรากด new device ด้วย แล้วก็ from template แล้วก็เลือกเป็นโปรเจกต์ของเราเมื่อกี้ โอเคผมเลือกแล้วนะ เป็นปั๊ม <coughs> ถึงแม้ว่าทุกคนไม่ได้ทำปุ่มนะครับ ทุกคนก็ต้องมาทำหน้านี้ครับ หน้า device เหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีปุ่ม ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำปุ่มตรงหน้าเว็บก็ตาม จะไปทำตรงแอป ประมาณนี้ถามว่าทำเพื่ออะไร เพื่อเอาโทเค็นตรงนี้นะครับ มาใส่ตรงด้านบนนี้เลย นี่อันนี้ครับจบ นี่คือส่วนของโค้ด แล้วก็ Blynk นะครับ set up Blynk มีเท่านี้ เราไปดูวงจรแล้วก็วิธีตั้งปกเอ้ยตั้งแอป ตั้งปุ่มในแอปกันเลย ไป let's go โอเคครับ นี่คือวงจรของมันนะ ก็อันนี้ง่ายมากนะ ทุกคนต่อได้อยู่แล้วนะ ก็คือจอ LCD กับตัวนี้นะ คือสอนหลายคลิปละ แล้วก็ตัวของรีเลย์นะก็ต่อง่ายนิดเดียวนะ ก็คือ ด้านล่างนะมันจะมีขา S ด้านซ้ายสุดนะก็คือขา pin แล้วก็มีบวกอยู่ตรงกลาง แล้วก็ด้านขวาจะเป็นลบนะครับ ก็คือรองกาว ก็ต่อที่ได้เลย นี่นะ อันนี้คือสายนี่นะ ที่เป็นดำกับแดงนะ ก็คือสายไฟบวกไฟลบนะครับ นี่นะ แล้วก็มาเสียบตรงอันแรกเนี่ย เพื่อเป็นแบบว่า เพื่อทำให้ทุกสายครับ สามารถใช้ไฟจากตรงนี้ได้นะ ประมาณนี้เลย ก็ไม่มีอะไรยากครับ แล้วก็ LCD ทุกคนคงต่อเป็นอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวผมทวนขาให้โอ้ยขออภัยในเสียงมาครับ <laughs> นิดนึง คือ LCD ใช่ไหมครับ มันจะมีขา นี่นะ เป็นขาที่ต้องต่อนะ ก็จะมีขา RS ขา RW ขา E นะครับ แล้วก็ขา D4 D5 D6 D7 แล้วก็ขา A ขา K ประมาณนี้ ไม่ยากนะ ไม่ยาก ก็ขา RW นะ นี่ ขา RW ก็คือ เอ้ย RS ก่อน ขา RS ก็คือใส่ global ที่ 13 นะ ใส่ global 13 จะอยู่ตรงด้านล่างนี้ ไหนวะ นี่ global 13 แล้วก็ต่อไปขา E ต่อไปขา E นะ ไม่เห็นซะด้วยอ่ะ ต่อไปขา E ก็คือต่อกับ 12 แล้วก็ขา D4 ต่อ 14 ขา D5 ต่อ 27 ขา D6 ต่อ 26 ขา D7 ต่อ 25 ประมาณนี้ แล้วก็ VSS กับ VDD ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว VSS ต่อลบ ต่อกาว VDD ต่อบวก แล้วก็ V0 VO หรือ V0 ทั้งอันทั้งอย่าง ต่อเข้ากับ ตัวต้านทานปรับค่าได้ขากลางนะครับ อันนี้ขาขวานะครับ ขาขวาต่อ บวกไฟบวก ขาซ้ายต่อกาว ประมาณนี้ แล้วก็จะมีขา RW นะครับต่อผ่านตัวต้านทาน ลงกาว ประมาณนี้นะ แล้วก็ขา A ขา K นะ ก็ขา A ต่อไฟบวก ขา K ต่อกาว นี่อันนี้ก็อธิบายไปแล้ว ประมาณนี้นะ ส่วนของวงจร เราไปดูในแอปกันเลยดีกว่า ไป โอเค เมื่อเข้ามาแล้วนะ มันจะมี ในแอป Blynk นะ ก็โหลดแล้ว ก็สมัครให้เป็นบัญชีเดียวกัน ของในแอปในของ ในเว็บ แล้วก็ถ้าเข้ามานะครับ มันจะมีโปรเจกต์ของเรานะครับ เราไม่ต้องไปกดเพิ่มอะไร ไม่ต้องสร้างอะไรเพิ่ม โอเค ตอนนี้ที่เราทำก็คือเข้าโปรเจกต์ของเรา ปุ๊บของเป็นปั๊ม อันนี้ผมเซตปุ่มเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปตั้งค่า กดที่ นี่นะ Develop Zone ปุ๊บ กดเข้าไป แล้วก็กดเพิ่มนะครับ กดบวก มันก็จะมีปุ่มนะครับ กดตรง button นะ button แรก อันแรกเลย นี่ แล้วก็ เราจะได้ปุ่มมานะเดี๋ยว ทำมันใหม่ก็ได้ โอเคเราจะได้ปุ่มมานะ แล้วกดบวก เอ้ยไม่ใช่กดบวกขอโทษครับ <laughs> กดเข้าไป แล้วก็กดตรง Data Stream นะ กดเข้าไป แล้วก็เลือก พิน ที่เราใช้นะ ทำแบบเหมือนในคอมไปเลย เอ้ย เหมือนในเว็บไปเลย นี่นะ แค่นี้จบ ของผมมีแค่นี้เลย แล้วก็ เพิ่มปุ่มมาให้ครบ 6 ปุ่ม นี่นะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็กดบวกไปเรื่อยๆนะ เพิ่ม เพิ่มไป แล้วก็โหมดตัวนี้เป็น push นะครับ แต่ว่าความจริงก็ไม่ต้องปรับก็ได้เพราะว่าค่าเริ่มต้นมันให้ push มาอยู่แล้ว นี่กดไลค์ ปึ๊บ เราก็เพิ่มปุ่ม นี่แค่นี้เลย cancel ก็เลือก V2 โอเค ก็เลือก V3 up ก็เลือก V4 down ก็เลือก V5 ครับมีแค่นี้เลยครับทั้งหมด โอเคครับ เราไปลุยเอ้ยทุยเราไปดู ความสำเร็จ เราไปดู ความสำเร็จของเรากันเลยดีกว่าครับนะไปดูว่ามันทำงานยังไงนะ ในตัวของวงจรของเรา ไปเลย โอเคครับ นี่คือส่วนของ ระบบของมันนะ อันนี้ที่เห็นว่าเวลามันไม่ตรงนะ เห็นไหม มันมีเวลาแล้วก็ วันเดือนปี แล้วก็ ชั่วโมงนาทีวินาทีนะ คือมันไม่ตรงเพราะว่า ผมไม่ได้ต่อ RTC ด้วยนะ ก็คือ คือว่าผมไม่ได้ซื้อ ถ่านกระดุมนะ มันต้องใช้ถ่านกระดุมด้วย ก็เลยยังไม่ได้ต่อนะ ก็ใครอยากรู้วิธีต่อก็ ไปดูคลิปที่แล้วนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ครับ แต่ pin ก็ไม่เหมือนเดิมก็เป็นglobal ก็ที่มันใช้ก็เป็น 4 2 แล้วก็ 15 นะครับ เรียงตามขาเลยจากซ้ายไปขวา ประมาณนี้ โอเค โอ้โห ไม่เห็น ผมจะมาลองกดกันเลยดีกว่า กดสวิตช์ผมกด right ไปทางขวา นี่ แล้วมันก็จะมี set on time นะ แล้วก็วิธีเลือกก็เลือกว่าจะตั้งเวลาตรงไหนก็ปรับกด โอเค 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 กดอีกรอบหนึ่งมันจะ กลับมาสู่หน้าเริ่มต้นนะ แล้วก็ลองกลับไปหน้าเดิมก่อน ถ้ากด cancel นะ มันก็จะกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิม โอเค ตั้งเวลาแรกนะ ผมจะตั้งเป็น เลื่อนขึ้นก่อน สัก10โอเค แล้วก็กดโอเคใหม่ แล้วก็เลือกเวลา กด up นะครับ เลือกเวลา เอ้ย เพิ่มเวลา นี่ เอ้ย มันเกิน รู้สึกมันเกินก็กดดาว ลดเวลา ประมาณนี้ แล้วนี่คือส่วนของ หน้า set on time ต่อไป set off time นะครับ ก็เหมือนกัน ทำได้เหมือนกันเลย นี่นะ อาจจะไม่ค่อยเห็นนิดนึงนะ มัน <laughs> ไม่ค่อยเข้าใจกล้องเหมือนกัน แล้วก็กด ประมาณนี้ นี่อยากลดก็ลดได้ ต่อไป ในส่วนของ manual mode นะครับ นี่มันจะมีปั๊มแล้วก็ off นะครับ ตัวนี้ delay เรายังไม่ทำงาน ถ้าเรากด เราลองกดดูนะ กดโอเค ไฟมันจะ น้อยลงนะ แสงไฟจะน้อยลง แล้วก็ delay จะทำงาน นี่ ลองกดอีกรอบหนึ่งนะ กดโอเค ปั๊บ อ๋อลืมมันเป็นสวิตช์นะครับ ปั๊บ นี่ เป็น off เอ้ย เป็น off แล้ว กดอีกรอบหนึ่ง ปั๊บ เนี่ยมันก็จะไม่เห็น แล้วก็เป็น on มาเป็น off นี่นะ นี่คือ นี่นะ ทำงานได้นะ โอเค แล้วก็กลับไปหน้าเดิม นี่ หรือว่าจะกดไลค์ ไปหน้า manual เลยก็ได้ ประมาณนี้ โอเคครับผม นี่คือทั้งหมดของวงจรตัวนี้นะ ก็ต่อน้อยมากนะครับ แต่ว่าโค้ดอย่างเยอะนะ มึนหัวนิดนึง โอเค ใครชอบก็อย่าลืมนะครับ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ด้วยแล้วกันนะ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็เหมือนเดิมนะ ใครสนใจติดต่องานหรือว่าติดต่อสอบถามอะไรก็ได้ แล้วแต่ เรื่องเกี่ยวกับโค้ดวงจรนู่นนี่นั่น นะ ติดต่อมาได้ทางไลน์เลยครับผม เดี๋ยวติดต่อมาได้ทางไลน์ เดี๋ยวผมจะแปะไลน์ไว้ให้นะครับ ไว้ตรงด้านล่างใต้ description เหมือนกัน โอเค วันนี้ได้หมดเวลาผมไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการ เรียนนะครับ ก็ บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ